วิธีการรับ Wallet ฟรีแบบใส่โค้ดการรับฟรีก็คืออันดับแรกให้เรามาที่แอปไลน์ของเราเสร็จแล้วให้เรามาในหน้าหลักตรงนี้หลังจากนั้นให้มาดูตรงรูปคคนเครื่องหมายบวกตรงนี้พอเรากดเข้ามาเสร็จให้เรามาตรงเว่นขยายตรงนี้นะคะที่เขาเขียนว่าค้นหาในช่องการค้นหานี้ให้เราใส่ ID นี้เข้าไปนะคะ a d 7เ 7xq z เมีแอดนำหน้าด้วยนะเสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังตรงนี้เพื่อที่จะทําการค้นหาพอเราเจอรูปโปรไฟล์แบบนี้เราก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปหรือว่ากดแชทเข้าไปพอเรากดมาในหน้านี้เสร็จหลายคนเลือกใช้วิธีการส่งสติ๊กเกอร์หรือว่าพิมพ์สวัสดีหรือใส่โค้ดอ่งเปาที่แจกในคลิปถ้าเราใส่ไม่ถูกอันนี้ตัวอย่าง ถ้าเราใส่ไม่ถูกระบบจะแจ้งไว้ว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไรให้เราอ่านแล้วก็กลับไปย้อนดูคลิปให้จบแล้วเราจะเข้าใจส่วนใครที่ใส่คีย์เวิร์ดถูกแล้วก็เวลาตรงตามที่บอกเขาจะขึ้นลิงก์แบบนี้ให้เขาจะบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมแจกวันที่เท่าไหร่แล้วก็ได้รับเงินเท่าไหร่ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะเพื่อที่จะรับอ่างเปาฟรีตรงนี้ส่วนวิธีการรับพอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ขั้นตอนแรกให้เราใส่เบอร์ทูมันนี่วอลเลตของเราตรงนี้ ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบเสร็จแล้วกดที่คำว่าตกลงด้านล่างนี้ได้เลยพอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซอง1อันเราก็กดเลือกซองหนึ่งอันพอเราเลือกซองเสร็จระบบจะแจ้งนะคะว่าเราได้รับเงินขีบาทนี่ตามนี้แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบ กดที่ลิงก์ไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้วนั่นเท่ากับว่าซองที่เรากดนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงินก็มาร่วมสนุกกันใหม่ในวันถัดไปนะคะเอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะ